สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้การสร้าง Line Chatbot ไว้ใช้งานด้วยตัวเอง ในขั้นตอนนี้ครับก็เป็นตอนที่ 3 นะครับ เราจะมาทำความรู้จักกับการทำงานนะครับ หรือว่าทฤษฎีเบื้องต้นของ Messaging API ของ Line นะครับสำหรับในขั้นตอนนี้ครับขั้นตอนที่ 3 นะครับ เราก็จะมาทำการเรียนนะครับ ขั้นตอนนี้เราก็จะนั่งทำความเข้าใจกับพื้นฐานนะครับ ในเรื่องของการส่ง Messaging ของ Line ตัวซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้งานในการทำเป็น Webhook นะครับ เราจะได้รู้จักคำศัพท์ 2 คำศัพท์นะครับ ก็คือ Messaging API กับ Webhook การทำงานของบอทนะครับไดอะแกรมการทำงานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกก็คือทางฝั่งของแอปพลิเคชัน Line หรือว่าแพลตฟอร์มของ Line นะครับ ติดต่อนะครับกับทางฝั่งของ System ของเรานะครับ ซึ่งในที่นี้จะใช้ซอฟต์แวร์หรือว่าใช้โปรแกรมนะครับ ใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Dialogflow นะครับ Dialogflow ทางฝั่งขวามือนะครับ Line Application ทางฝั่งซ้ายมือนะครับทำการติดต่อสื่อสารกันนะครับ เพื่อที่จะให้ฝั่งของขวามือของเรานะครับ หรือว่า Dialogflow นั้นนะครับทำการโต้ตอบเป็นบอทนั่นเองนะครับทำการโต้ตอบกับ Line Application นะครับ เพื่อที่จะสื่อสารกับลูกค้านั่นเองนะครับ ฝั่งของ Your System หรือว่าแพลตฟอร์ม ก็คือฝั่งของ Dialogflow ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ที่ฟรีนะครับ เราสามารถที่จะใช้งานระบบได้ฟรีนั่นเองนะครับ เราลองดูการทำงานพื้นฐานกันนะครับ การทำงานในลักษณะนี้ก็จะเรียกว่า Messaging API นะครับ Messaging API นะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อระหว่าง User ผู้ใช้งาน Line นะครับ หรือว่าทางฝั่งของแพลตฟอร์มของ Line นั่นเองนะครับ ใครที่มี Account ก็สามารถที่จะใช้งานในเรื่องของ Messaging API ได้นะครับ ซึ่ง API นี้จะทำการพื้นฐานโดยทั่วไปของ Line ก็คือสามารถที่จะ add friend ได้รวมทั้งการส่ง Message หาผู้ใช้งานคนอื่นๆ ที่มีการติดเชื่อมต่อกับเราหรือว่า add เราเป็นเพื่อนนะครับ โดยที่แอปพลิเคชัน Line โดยทั่วไปนะครับ เราสามารถที่ Set up นะครับตัว Line Manager นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ เพื่อที่ให้ส่งข้อมูลออกไปจากฝั่งของแพลตฟอร์มของ Line นะครับ เราจะ set up นะครับฝั่งของ Line Application เพื่อที่ให้ส่งข้อมูลไปยังฝั่งของ Dialogflow นะครับ หรือว่าแพลตฟอร์มที่เราใช้ทำเป็นบอทเพื่อติดต่อสื่อสารเชื่อมโยงโต้ตอบนะครับ ในลักษณะของบอทนั่นเอง นะครับพื้นฐานการทำงานนะครับฝั่งของแพลตฟอร์ม Line กับฝั่งของ Dialogflow นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ผ่านทาง Messaging API นะครับการใช้งาน Messaging API นะครับจะทำให้เราสามารถที่จะส่งข้อมูลระหว่างแพลตฟอร์มของ Line ผู้ที่ใช้งาน Line User Line ต่างๆ ก็จะทำการ Request ไปยังฝั่งของ Dialogflow นั่นเองนะครับ ซึ่งการรับส่งข้อมูลก็จะอยู่ใน format JSON format โดยที่ตรงนี้เราไม่จำเป็นที่ต้องเขียนโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางฝั่งของผู้พัฒนาก็คือ Line Application เองและ Dialogflow Application ก็มีการพัฒนาเพื่อที่จะให้ 2 แพลตฟอร์มนั้นคุยกันผ่านทาง Messaging API ได้นั่นเอง Server Dialogflow นะครับ เชื่อมต่อกับ Line Platform เมื่อมี User เพิ่ม Account ที่เราต้องการที่จะ Add Friend ที่จะติดต่อนะครับ เมื่อ User ทำการ Add Bot นะครับ ส่งข้อความมาหาบอทนะครับ ตัว Line ก็จะ Request นะครับ ผ่านทาง Messaging API ไปหา Dialogflow นั่นเองนะครับ โดยที่ฝั่ง Dialogflow ก็จะทำการโต้ตอบนะครับ ข้อความที่มีการ Request ผ่านทาง API เข้ามาติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้งานนั่นเอง ซึ่งทางฝั่ง Dialogflow ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Webhook ที่จะช่วยให้สามารถที่จะโต้ตอบกับผู้ใช้งานหรือว่าคนได้นั่นเองนะครับ บัญชีรายชื่อของ Line ผู้ที่ใช้งาน Line นะครับ add bot เข้าไปเป็น friend นะครับ แล้วก็สื่อสารกับบอทผ่านทาง Messaging API บัญชีบอททางฝั่งของ Line นะครับ บัญชีบอทที่เราได้สร้างขึ้นก็จะส่ง Request ไปยังฝั่ง Dialogflow Platform นะครับ ที่ทำการติดต่อสื่อสารโต้ตอบกันนั่นเอง และนี่คือเรื่องของ Messaging API นะครับ ก็คือช่องทางในการที่จะให้ Line Application นั้นติดต่อสื่อสารนะครับ ผ่านทางเทคโนโลยีของ Webhook นะครับ เทคโนโลยีของ Webhook ก็คือใช้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Dialogflow ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์ฟรี เดี๋ยวจะได้เห็นรูปร่างหน้าตาและวิธีการ setup เพื่อที่ให้ทางฝั่งของ Line Application สามารถที่จะคุยกับ Dialogflow นะครับ จนออกมาเป็นบอทในวิดีโอ training แผ่นนี้ครับ